ชนทั่วประเทศใครเป็นหนี้ฟังด่วนค่ะ ล่าสุดในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนด้วยวงเงินสูงสุดอยู่ที่ 50,000 บาท ส่วนรายละเอียดหลักเกณฑ์เงื่อนไขเป็นแบบไหน วันนี้เดี๋ยวเราไปอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องพร้อม ๆ กันค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารในส่วนของการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนวงเงินสูงสุดอยู่ที่ 50,000 บาท จากทางธนาคารออมสินค่ะ ในส่วนของทางธนาคารออมสินได้มีประชาสัมพันธ์ผ่านเพจของ GSB Society ของทางธนาคารออมสิน ในส่วนของวงเงิน 50,000 บาทนะคะสำหรับใครที่เป็นหนี้นอกระบบค่ะ และที่สำคัญวงเงินตรงนี้เขาเรียกว่าสินเชื่อธนาคารประชาชน เพื่อแก้ไขหนี้นอกระบบให้กับพี่น้องประชาชนด้วยวงเงินสูงสุดอยู่ที่ 20,000 บาท ผ่อนนาน 5 ปีนะคะ อัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ 1 ต่อเดือนค่ะ พี่น้องประชาชนท่านไหนที่สนใจเดี๋ยวเราไปติดตามหลักเกณฑ์เงื่อนไขแล้วก็รายละเอียดในการขอสินเชื่อโครงการธนาคารประชาชนเพื่อแก้หนี้นอกระบบค่ะ จุดเด่นของโครงการนี้ก็คือเพื่อที่จะนำไปแก้ปัญหาของพี่น้องประชาชนที่เป็นหนี้นอกระบบนะคะ ส่วนรายละเอียดในการขอสินเชื่อก็คือให้กู้สินเชื่อหนี้นอกระบบ แล้วก็ตามความสามารถในการชำระหนี้ไม่เกินรายละ 50,000 บาท ส่วนอัตราดอกเบี้ยนะคะ คงที่เลยร้อยละ 1 ต่อเดือน ค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 100 บาทต่อสัญญา แล้วก็ระยะเวลาการชำระไม่เกิน 5 ปีค่ะคุณผู้ชม ส่วนรายละเอียดในการสมัครนะคะ คุณสมบัติเลย คุณผู้ชมฟังด่วน 1. เป็นผู้ที่มีการประกอบอาชีพ แล้วก็มีรายได้นะคะ เป็นผู้ที่มีการประกอบอาชีพ และก็มีรายได้ มีสัญชาติไทย อายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะคะ และก็มีถิ่นที่อยู่ที่แน่นอนนะคะ มีสถานที่ประกอบการสามารถติดต่อได้ แล้วก็เป็นผู้ที่มีทะเบียนหนี้นอกระบบนะ แล้วก็เป็นผู้ที่ลงทะเบียนหนี้นอกระบบ หรือว่าบท1นะคะคุณผู้ชมสามารถลงทะเบียนได้ แล้วก็ในส่วนของวันที่ขอกู้กับทางธนาคาร ส่วนใครที่สนใจนะคะ เอกสารในการขอกู้ก็คือ 1 เลยค่ะ บัตรประจำตัวประชาชน แล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านของผู้กู้แล้วก็ผู้ค้ำนะคะ แล้วก็เอกสารในการประกอบอาชีพนะคะ สมุดเงินฝากหรือว่า book bank หน้า book bank นะคะคุณผู้ชม แล้วก็เอกสารรายรับรายจ่ายประจำวันถ้ามีรวมไปถึงรูปถ่ายสถานที่ประกอบการ แล้วก็กรณีใช้หลักทรัพย์ค้ำประกัน ต้องนำสำเนาหลักทรัพย์ที่จะค้ำประกันมาประกอบด้วยเอาละค่ะนี่คือโครงการดีๆ จากทางธนาคารออมสิน ในโครงการสินเชื่อธนาคารเพื่อประชาชน เพื่อแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบ ใครสนใจก็ติดต่อได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศค่ะนำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมหากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ